สวัสดีครับคุณผู้ชมครับอยู่กับแคนในรายการตามติดชีวิตดาวครับเวลาดีๆ 4 ทุ่มอย่างนี้แคนก็จะพาคุณผู้ชมไปตามติดดูเรื่องราวชีวิตของคนในวงการบันเทิงมาฝากกันทางช่อง X Channel ครับ ในวันนี้ครับคุณผู้ชมครับรายการของเราจะพาไปตามติดอยู่ที่กองละครเรื่องคุ้มนางครวญที่ตอนนี้นะครับกระแสเรตติ้งและความน่ากลัวกำลังมาแรงมากๆเลยทีเดียวครับโดยดวงดาวที่เราจะไปตามติดกันในวันนี้นะครับก็คือแกรน พรรณวรทด้วยเสียงเกล้านั่นเองซึ่งเธอนะครับคือหนึ่งในนักแสดงเรื่องนี้รับบทเป็นมาลารินนางเอกสาวสุดแอ๊บแบ๊วนะฮะประจำกองถ่ายละครเรื่องคุ้มนางครวญงานนี้นะครับเราจะตามติดไปดูซิว่า1วันในการทำงานของแกรน พรรณวรทเธอทำอะไรบ้างถ้าอยากรู้ไปชมกันเลยครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาวตามติดชีวิตดาวทุกคนนะคะ แกรน พรรณวรทนะจ๊ะ ก็ตอนนี้นะคะ ก็ทุกคนกำลังอยู่ในเรียกว่าเป็นเบื้องหลังกองถ่ายนะคะ แล้วก็แบบหลายๆคนก็เป็นสร้างสีสันเป็นตลกเป็นแบบพี่ปายพี่อุ้มอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็คือแกรนก็ยังช่วงแรกๆเนี่ยเรายังไม่มีอะไรมากเพราะช่วงแรกเรายังเป็นแบบแอ๊บแอ๊บใสๆอยู่นะฉากเปิดตัวก็เป็นแบบว่า ยังไม่ค่อยร้ายกาจมาก แต่ก็ให้เห็นความร้ายแหละว่าเราแบบว่ามีวางแผนว่าทำเกาะอกหลุดกลางงานอะไรทำนองนั้นนะคะ ก็เรียกว่าคือพลิกมากสำหรับของแกรนคือแรกๆเครียดมากนะเพราะแบบ คือให้แบบให้ฉันต้องมายั่วยวนให้ฉันต้องมาแบบว่าเกาะอกหลุด ให้มาทำอะไรที่แบบว่าโอ้ love scene กับแบบอุบเยอะไปหมดเลยทั้งตูมตามทั้งพี่ฮั่นเดี๋ยวก็แบบว่าเข้าหาพี่โออีกอะไรอย่างเงี้ยค่ะแรกๆเครียดเพราะว่าเกรงรู้สึกว่าอุ้ย เกรงตื่นเต้นแบบ คือเราก็แบบว่าชีวิตจริงเราก็ไม่ได้เป็นในแนวนั้นนะคะแล้วพอต้องมาทำแบบนี้เราก็เลยรู้สึกว่า ลำบากใจนิดนึงอายเครียดพอเล่นไปสักพักเนี่ยด้วยความที่แบบเราคุ้นชินกับ พี่ผู้กำกับคุ้นชินกับนักแสดงเรื่อยๆแล้วมันก็กลายเป็นแบบขำๆฮาๆแล้วก็หลังๆนะพี่ถาก็ปรับบทให้เป็นแบบ ปรับเป็นให้เป็นแนวตลกเพราะว่าเคยมีอยู่วันหนึ่งเล่นแล้วกันอ่ะเผลอเล่นเป็นแบบคล้ายๆว่าเผลอเล่นเป็นตัวเองคือหลายๆคนจะบอกว่าการมีความแบบ ตลกในความเป็นธรรมชาติของแกรนคือไม่ใช่คนเล่นมุกตลกนะแต่ว่าเป็นคนแบบว่าท่าทางอะไรอย่างเงี้ยมันดูแบบ มันดู มันดูโก๊ะกังอะไรอย่างเงี้ยค่ะคนก็เลยบอกว่า พี่ถาก็เลยเห็นว่าเฮ้ยมันน่าจะเป็นแนวตลกมากกว่านะ ไหนลองดูสิปรากฏพอมาแนวตลกโอ้ลุงพี่ถาชอบใจมากนะคะหลายๆคนในกองเนี่ยชอบมากและแกเองก็สนุกมากนะคะจากนั้นก็เลยกลายมาเป็นว่าอ้าวพี่ถาคิดมุกให้ตลอดหรือไม่ถ้าพี่ถาไม่คิดอาการก็คิดมาเองว่าเดี๋ยวมุกเดี๋ยวอันนี้นะจะใส่ประโยคเข้าไปเพิ่มอุ้ยตายเพิ่มเป็นโอ้ my god เพิ่มภาษาอังกฤษเข้าไปอะไรทำนองนั้นนะคะก็คือจะเป็นอะไรที่แบบสนุกมากกับการได้รับบทลินซี่นี่แบบอยากให้ทุกคนดูมากเพราะว่าทุกคนจะได้เห็นแกรนในมุมที่แบบไม่เคยเห็นแน่นอน ตอนนี้นะคะก็เราต้องรอนักแสดงคนอื่นๆมานะเพราะว่าในฉากเนี่ยแบบว่าเยอะมากนะคะก็ทยอยแต่งหน้าทำผมกินข้าวนะคะแล้วกินข้าวคนเดียวโดดเดี่ยว สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ ตามสไตล์ค่ะสะดุดทุกวันช่วงนี้เราไดเอทนะจ๊ะเราก็จะกินแค่ ทอดมันปลา ซึ่งน้ำมันเยอะมากเราไม่กินข้าว เพื่อความผอมความสวย แล้วถามว่าผอมไหมสวยไหม
ไม่มีแกนสักฉาก บอกเขาด้วยว่าไม่มีแกนสักฉากตอนเนี้ย
นี่แหละค่ะทีมงานกองนี้พูดเลยว่าหนูถ่ายละครมาเนี่ย ละครกองนี้คือโหดร้ายกับหนูที่สุดแล้ว ทำไม พูดเลยว่าหนูต้องอยู่ท่ามกลาง เหมือนอยู่แบบ
มันโกหกเขาไม่ได้หรอก
หนูโดนแกล้งตลอดจริงๆคือกองเนี้ยหนูว่าตอนหัวใจเรือพ่วงเนี่ยโดนหนักแล้วนะแต่เรื่องนี้คือหนักยิ่งกว่านะคะกองนี้แบบสุดๆเลยทุกคนช่างหน้าช่างผมช่างไฟผู้กำกับอะไรไม่เว้นเลยสักฝ่ายค่ะ มากองนี้ก็ สนุกสนานค่ะอย่างที่บอกเราไม่เคยโกรธเลยนะเวลามาถึงกองก็รู้สึกว่าแบบเรา happy อยากมากองทุกวันเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ บทอันนี้คือบทตอน28ก็คือเป็นแบบใกล้ถึงตอนจบแล้ววันนี้เพิ่งได้มาก็เลยเอามารีบอ่านก่อนนะคะ ก็อย่างที่เขาว่าแหละค่ะไม่มีเราสักฉาก นักแสดงที่ ขยันอย่างแกรนนะคะนักแสดงคุณภาพอย่างแกรนเนี่ยขอตัวไปอ่านบทก่อนนะคะเป็นบทที่ไม่มีแกรนด้วยอ่านทำไมนะคะแต่เราก็นิดนึงเนาะ คุ้มนางครวญละครเรื่องเราก็อ่านเรื่องความรู้นิดนึงนะคะขอไปอ่านก่อนนะจ๊ะ
ให้เสียงเพลงนี้แทนความคิด
ช่วงหน้ายังคงอยู่กับแกรนด์ พรรณวรทนะคะ เราจะตามติดไปดูกันค่ะว่าเวลาว่างระหว่างรอเข้าฉาก สาวแกรนทำอะไรบ้าง และที่สำคัญเรายังได้พูดคุยกับพี่มอริสเคด้วย ซึ่งรับบทเป็นผู้จัดการคนสนิทของมาลารินในคุ้มนางครวญค่ะ บรรยากาศจะสนุกสนานแค่ไหนห้ามพลาดค่ะ
ถูกกัน พูดเลย ที่ข่าวบอกมันคู่จิ้นคู่จิ้นอะไรนี้ไม่ยอมรับนะคะจริงๆจริงๆคือไม่ถูกกันเนี่ยนั่งอยู่ติดกันก็ไม่มองหน้ากันเล่นโทรศัพท์ไม่คุยกัน
สุดยอดครับ เป็นนักแสดงที่สุดยอดมากคนนี้
สุดยอดค่ะ
ถ้ามีผลไม้อยู่บนโต๊ะไม่ถึง5 นาทีครับ หมดผลไม้เข้าฉากหมด เป็นนักแสดงที่เก่งมาก มีความตั้งใจสูง แกเพอมากแบบทุกๆ พอเรียกพร้อมปุ๊บเขาวิ่งปุ๊บถึงก่อนเลย หกล้มลุกล้มคุกคำไม่กลัวสวยครับ เก่งมาก ยอมรับว่าเก่งมากทีมงานรักทุกคนเลยเนี่ย
พูดเลยว่าอันนี้ต้องตัดออกอากาศนะคะเมื่อกี้ที่พี่เขาพูดเขาเป็นเรื่องจริง
ทำอะไรกันฮะ
จริงๆ
แสดงทำอะไรกันนะฮะทำอะไรกันเหรอฮะ
วันนี้ตามติดชีวิตน้องค่ะต้องรอ
อ๋อตามติดชีวิตเนาะ ยังต้องตามอีกเหรอฮะคุณฮะ
เป็นเรียกว่าก็ต้องมีแบบยืดเส้นยืดสายก่อนที่จะเข้าฉากนะคะก็คือว่างๆอย่างเงี้ยกันก็จะแบบว่า ทำกายภาพนะเรียกว่ายืดบริหารอะไรไปเรื่อยแหละค่ะก็เป็นที่โดนล้อนะคะแต่ว่าเพื่อ ร่างกายของเราเราก็ต้องทำนะคะตอนนี้หนาวมากจริงๆพูดเลย แต่ว่าตอนนี้ต้องรออีกหลายคนมากเลยนะคะเพราะว่า มันเป็นฉากใหญ่เนาะแบบว่าฉากแบบว่าเจอพี่พิงกี้เขามาในร่างคนแล้วอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบว่า มันมีหลายคนมากค่ะ10 กว่าคนนะซึ่งนัดแกนเป็นคนแรกจ้า <laughs> แต่งหน้าทำผมไปก็หลับไปนะจ๊ะก็แต่ก็เนี่ยแหละค่ะรอกว่าจะได้ถ่ายก็อีกประมาณสัก 2-3 ชั่วโมงได้ แต่น้องโอเคน้องก็ บริหารรอ
อยากจะขับรถต้องหัดต้องขับรถ ยอมทุ่มเทรถรา อยากจะขี่ม้าต้องหัดต้องขี่ม้ายอมทุ่มเทมาไป
ตอนนี้นะคะก็ เราก็ดูรูปกันไปสักพักนะคะตุ้มตามก็ลงโมก็ลงรูปตอนเด็กแกนก็เลยคิดว่าแกนจะลงบ้างแต่รูปแกนดีๆนะมันไม่มีก็เลยจะไป search หาตาม Google บอกเอามาลงบอกเขาทำไมก็เลยหาโมก็กำลังหาอยู่ว่าหารูปเด็กน่ารักน่ารักมานะคะแอบอ้างนิดนึงนะคะนี่ก็แหละค่ะเวลาอยู่ในกองก็เป็นอย่างเงี้ยแหละค่ะแล้วก็นั่งคุยนั่งเมาอะไรกันไปนะคะก็บทนี้ก็วางไว้เฉยนะคะเอาไว้ลองโทรศัพท์ค่ะเอาไว้วางโทรศัพท์นะคะก็ไม่ค่อยใครสนใจเท่าไหร่ นะคะเป็นนักแสดงที่ดีแกรนตอนเด็กค่ะไปเที่ยวปารีสกับครอบครัวกำลังนั่งเล่นชิลๆอยู่บนรถลีมูซีนคือรู้ว่าอัพไปโดนด่าแน่ๆแต่ชอบให้คนเข้ามาว่า โดยเฉพาะเนี่ยแหละค่ะเดอะสตาร์เดี๋ยวดูคอมเมนต์มากันเพียบ ตอนนี้ค่ะได้เวลาแล้วนะคะจะไปถ่ายกันแล้วค่ะหลังจากที่รอมาเนิ่นนานนะคะตอนนี้ก็กำลังจะได้เวลาไปถ่ายแล้วเดี๋ยวไปแปลงโฉมไปนิดนึงทำผมนะคะเดี๋ยวขึ้นไปดูข้างบนกันเบื้องหลังจะเป็นยังไงกันค่ะ
คงเป็นคุณเท่านั้นที่ทำให้ใจผมหยุดเหงาก็มีแต่คุณเท่านั้นที่ทำให้ใจผมคลายเศร้าคงไม่มีโอกาสถ้าคุณไม่ให้
และนี่ก็คือผู้จัดการส่วนตัวของลินซี่เองนะคะนั่นคือพี่บีบี
ใช่ พี่เบบีในเรื่องนะครับ ก็เป็นครั้งแรกที่ได้มาร่วมงานกับน้องนะฮะ
ใช่ใช่แล้วค่ะ
ก็เป็นครั้งแรกเรื่องแรกเลยนะครับ แล้วก็ได้มาเล่นเป็นผู้จัดการเลยอย่างเงี้ยก็จริง ๆ แล้วเนี่ยน้องเนี่ยถ้าพูดถึงน้องก่อนเลยนะน้องเป็นคนที่น่ารักมาก แล้วก็ เรื่องการแสดงเนี่ยเป็นคนที่ตั้งใจมากเลยนะฮะแต่ว่าเวลาแสดงอะไรไปแล้วเนี่ยของประกอบฉากอะไรเนี่ย ทีมงานเขาจะเรียกว่าน้องตัวทำลายฉากนะครับ ไม่ทำให้ของพังอะไรอย่างนี้นะฮะ <laughs> ผู้กำกับครับ <laughs> แต่ว่าของอะไรที่กินได้ในฉากเนี่ยนางฟาดหมดตลอดเวลา เพราะอะไรน้อง
ทำไมทุกคนถึงรวมตัวใส่ร้ายแกนเป็นเสียงเดียวกันขนาดนี้อะคะ
และความเป็นจริง ความเป็นจริง ความเป็นจริงคือไม่ใช่อย่างนั้นเลยใช่ไหมไม่มีอะไรอย่างนั้นเลยแกไม่เคยทำอะไรเลยคือแกก็กินตามพล็อตเรื่องอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ใช่ก็บอกว่าเอาซ้อมซ้อมแกก็ซ้อมกินนะคะก็มาว่าแกว่าเอาให้แกแบบว่าอย่าเพิ่งกินเอาแกไม่เข้าใจ
เอางี้ดีกว่าคุณผู้ชมฮะไปดูภาพกันดีกว่าครับ พูดไม่ออกแล้วเนี่ย
จบแค่นี้
<laughs> ไม่จะบอกว่าได้มาทำงานกับน้องสนุกนะฮะน้องเป็นคนที่แบบน่ารักมากสบายๆมากอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ทำงานด้วยแล้วแบบสนุกสนานกันนะอยู่ในกองถ่ายก็เล่นนู่นเล่นนี่กันตลอดแล้วเราเวลาบางทีเราเล่นเราก็ไม่เตรียมกันด้วยนะ
เราชอบแบบสดๆกัน
เราเล่นกันสดๆกันแล้วก็ต้องรับกันอะไรอย่างเงี้ยแต่
คือบทมันจะแบบสนุกอยู่แล้วนะคะแล้วเราก็ชอบแบบ
ใช่
ad-lib อะไรเพิ่มเข้าไป
ถูกฮะก็เป็นการแสดงแล้วก็เราก็เล่นกันไปอะไรอย่างเงี้ยจนกว่าผู้กำกับซึ่งคือคุณสถาพร
และหลังจากที่รอมานานถึง 2 ชั่วโมงนะคะ ช่วงหน้าก็ถึงเวลาที่แกรนจะได้เข้าฉากแล้วล่ะค่ะ จะเป็นฉากอะไรและจะเป็นยังไงบ้างห้ามพลาดสักครู่เดียวค่ะ
เสียงเพลงนี้แทนความคิดถึง เพื่อเธอได้ยินแล้วเธอจะทราบ
ฉากต่อไปนี้นะคะ ก็เป็นฉากที่ลินซี่ต้องแบบว่า คือเราอะรู้อยู่แล้วว่าเขาเป็นเขาอะไม่ใช่คนเขาเป็นผีเพราะเขาคนหลอกเรา เราก็เหมือนว่าอยู่ในงานเลี้ยงเราก็แกล้งว่าเป็นแผนการของเราว่าเนี่ยเอาไวน์ไปให้เขาดื่มนะคะ แล้วก็กระแทกไวน์ใส่เขาอย่างนี้แบบเหมือนตอนนี้เลยก็อาจจะอุ้ยขอโทษค่ะอย่างงู้นอย่างนี้เป็นแบบว่าเราก็แบบอยากแกล้งหมั่นไส้อะไรทำนองนั้นนะคะยังไม่เคยเข้าฉากกับแบบพี่กี้จริงๆจังๆเลยที่แบบว่า แบบเจอกันแบบตาต่อตาฟันต่อฟันอะไรอย่างเงี้ยก็แบบ อยากเข้ากับพี่กี้ค่ะเพราะว่าแบบว่าโอ้ยพี่กี้พลังเยอะเมื่อกี้ตอนฉากที่พี่กี้เล่นกับโม เราหันไปมองนี่ หมั่นไส้แทนโมนะ <laughs> ได้ค่ะก็เราดูกันว่าจะเป็นยังไงนะคะ
ค่ำคืนที่จันทร์นับแสงเสียงครวญที่ได้ยินนี้ แทนเสียงจากคนในมุมที่เงียบเหงา
5 4 3 2เนี่ยมุดเล่นเองอุ้ย
หันมองเรารู้คนเดียวนะรู้คนเดียวว่าต้องอีนี่แน่ๆเลย อีกที อีกข้างนึงอีกข้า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 งนึงอีกข้างนึง แกพยายาม
แกจะไปไหน
อย่าให้มันไปให้มันอยู่กับที่นะ
แกจะไปไหน
มันจะรู้สึกว่าแบบมันจะไปตลอด
แกต้องอยู่นี่ ตบปั้วนี่ หันมามอง หนึ่งสองสามเล่นเองปุ๊บโอ้ยหันกลับมาอีก
ประคองประคองใครอยู่ใกล้ประคองต้องประคองเจ็บนะ
ดูสิ
หันมองนี้หันมอง รู้ว่ามันทำรู้ว่ามันทำนะมองขาตัวเองโอ้ยร้องโอ้ย ดูสิ ตรงนี้ร้องลั่นเลยนะร้องลั่นเลยเดี๋ยวมีเสิร์ฟ
เดี๋ยวมี มองเชิงมอง
คิวลิซี่
เดิน
ครับอีกแล้ว
เออมันต้องอย่างนี้เนาะ ทำไม
ตัวเองฮะคิวคือ
โอ้ย
น้ำไปก่อนแล้วค่อยตามน้ำไป
อ๋อโอเคค่ะโอเค
ต่อแกนจ้ะ
นะคะ
คิว
ขอโทษค่ะขอโทษค่ะ ก็พี่เบียร์มาขัดขาเลยชี้ทำไมอ่ะ
1 2 3ยิ่งงงไม่ใหญ่นะคนรอบข้าง มองหน้ามองหน้าคนเดียวเท่านั้นเพราะเราเชื่ออยู่คนเดียว โอ้มึงเล่นอย่างนี้กูเลยเหรอ
ตัว คิว
เริ่มไม่ไหวแล้วเจอของจริง
เสียงเพลงนี้แทนความคิดถึง เพื่อเธอได้ยินแล้วเธอจะซาบซึ้งใจ คนทางนี้เขาเหน็บหนาว
ค่ะมันก็เสร็จไปเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับฉากที่อยากเล่นมานานแล้ว อยากบอกว่าเข้าฉากกับพี่พิงกี้นะอยากลองปะทะคารมดูว่าเป็นยังไงนะคะโอ้โห ได้รับพลังมาเต็มๆนะคะพลังโกรธเครียดแค้นนะคะ ก็เมื่อกี้ก็สาดไวพี่กี้ไป 2-3 รอบอยู่ค่ะ ชุ่มกันไปนะคะก็สนุกดีค่ะแกก็ฝากด้วยละกันนะคะสำหรับละครคุ้มนางครวญนะคะ ก็ on air กันไปแล้วนะคะก็รับรองว่าเรื่องราวมันมีอะไรมากกว่าที่เราเห็นแน่นอนนะคะ มันจะพลิกไปพลิกมาซับซ้อนยังไง ก็คืออยากให้ติดตามด้วยละกันเนาะแล้วก็เรื่องนี้ก็คงจะเห็นแล้วว่าโอ้ยแกรนเต็มที่มากจริงๆนะกรี๊ดเป็นกรี๊ดล้มเป็นล้ม แล้วก็เต็มที่ให้ทุกๆสิ่งเลยนะคะสำหรับการเป็นมาลารินนะคะ ก็ยังไงก็ฝากด้วยละกันนะคะ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะจ๊ะขอบคุณค่ะ ไว้เจอกันค่ะ
จบไปแล้วครับกับภารกิจการทำงาน 1 วันนะฮะของแกรนด์ พรรณวรทอย่างนี้นะครับเราก็ได้เห็นถึงการทำงานที่ทุ่มเทและตั้งใจของแกรนและนอกจากนั้นนะครับเรายังได้รับความสนุกสนานกันแบบเต็มที่อีกด้วยครับเห็นอย่างนี้แล้วนะครับแคนก็ต้องขอฝากละครเรื่องคุ้มนางครวญนะครับละครผีระทึกขวัญที่รับรองว่าคุณผู้ชมจะได้รับความสนุกทุกอรรถรสอย่างแน่นอนออกอากาศนะครับทุกวันจันทร์อังคารเวลา 20:25 น.ทางททบ 5 ห้ามพลาดนะครับ วันนี้หมดเวลาของรายการตามติดชีวิตดาวแล้วครับคุณผู้ชมสามารถติดตามข้อมูลข่าวสารร่วมสนุกกับกิจกรรมของรายการของเราได้นะครับเข้า Facebook search คำว่าตามติดชีวิตดาวเป็นภาษาอังกฤษกดไลค์ครับก็จะสามารถเข้าร่วมสนุกในแฟนเพจของเราได้แล้วครับตอบคำถามทาง SMS นะครับส่งมาได้ที่หมายเลข 4642555 นะครับแล้วกลับมาพบกับแคนได้ใหม่ครับทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ 4 ทุ่มถึง 4 ทุ่มครึ่งออกอากาศซ้ำตอนเช้านะครับเวลา 6 โมงครึ่งถึง 7 โมงเช้าห้ามพลาดนะครับวันนี้แคนต้องลาไปแล้วครับสวัสดีครับ ให้เสียงเพลงนี้แทนความคิดถึง
เพื่อเธอได้ยินแล้วเธอจะซาบซึ้งใจ